วันนี้ก็ จะย้ายบ่อหนูนะครับ หนูก็เหลืออยู่แค่สามตัวเนาะแล้วก็ หนูเหลือแค่สามตัวนะครับแล้วก็พอดีจะให้ พรรคพวกเขาเอาไปเลี้ยงต่อนะนี่นี่ ว่ารอ ก็เลยให้เขาไปเลยนี่ขนขึ้นรถไปส่งพร้อมเลยนะนี่ ไปอยู่เจ้าใหม่ นะครับ ตัวก็กิโลกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ใหม่กันว่า เขาไปเลี้ยงที่ไหนเนาะผมก็ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอ้มาที่ใหม่ครับ กว้างขวางเลยนี่ ต้านะเซียนต้าเซียนต้าเซียนแห เนี่ย เดี๋ยวเรากำลังจะ เอามาขยายพันธุ์นะครับที่นี่เนาะ เอามาขยายพันธุ์นะ หนูมีสามตัวนะครับตัวใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
ไม่อยู่แล้วมั้งโอเคแหละ
เออลองดูดิ ยังใช้จุกที่เป็น จุกดูดนะครับข้างในนะเราจะเทสน้ำก่อนที่จะปล่อยหนูนะครับ เอาลองกดดู เดี๋ยว เอา กระเบื้องออกก่อน กดไล่อากาศก่อน แล้วค่อยกดอ่าโอเค อืมได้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 พอได้ ว่า ดึงจุกออกไปล้าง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 นี่ก่อนดีกว่าไปล้างขวดให้น้ำสะอาดก่อนดีกว่า เออได้ ดึงไปเลย เดี๋ยวต่อไป จะขยายพันธุ์ที่นี่นะโอ้ของ คนบ้านนอกนะครับอยู่อุ้ยนั่นลื่น อะไรเนี่ยอยู่ในเมืองเหมือนกันนะครับเลี้ยงไก่นะอันนี้ก็ได้ขายไก่ไปสองพันนะเพราะว่า โอ้ดีครับ ตัวเมืองนะมีเลี้ยงไก่พ่อพันธุ์ไก่ชนด้วยนะครับเนี่ย ไก่ชนไก่บ้าน วิถีนะครับช่างแอร์นะเป็นช่างแอร์นะครับ ว่างก็มาทำอาชีพแบบนี้เนาะแล้วก็มา มีที่ตรงนี้นะ เลี้ยงหนูได้หลายบ่อเลยนะครับ เออ เขาท่าครับ กว้างดีเนาะ ก็เป็น ในเมืองหมดนะครับนี่มาเช่าบ้านนะของที่ตรงนี้นะครับ ก็จัดสถานที่ก่อนว่า ตรงไหนฝนสาดไม่สาด ก็ได้ที่ตรงนี้นะครับ
แวบ
ใช้จุกนะใช้ขวดน้ำ ดื่มนะธรรมดา ใส่ข้อต่อไปนะครับแล้วก็ กดใต้น้ำดูนะ กดใต้น้ำดู
แวบ
กดไปหน่อย กดเบาๆ
อืมไม่อะไรอ่ะ
ไหลอยู่ไหลอยู่
ติ๊กติ๊กอยู่เนาะไม่ได้เนาะ
อืม โอเคโอเคอ่ะหนูว่าปล่อยเลยเดี๋ยวเราเอามือเข้ากดด่วนนะ เอามือกดด่วน อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาอุดดีๆ
เราหาพันนี่พันปลายนี่เนาะ
อืม ถ้าอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์ ง่ายๆก็มีที่สเปรย์นะครับนี่เห็นไหมก็คือเอาขวดน้ำใส่ โอ้หนู อ่ะอยู่กับเจ้าไว้ไป
บอกไงวะ
ง่ายก่อนเออปล่อยเลย
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายเออลงเทเลยเทเลย เออเทเลยไปเลยเออ นะ
มัน
โอ้ตัวใหญ่นะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวผู้หนึ่งนะครับในผู้ใหญ่ๆเลยนี่
พันได้
เมียสองแม่ ตัวนี้เลี้ยงลูกดีครับแล้วก็ที่เคยเลี้ยงมาเลี้ยงลูกดีมากแล้วลูกดกนะครับ
มันกินผลไม้ไหม
กินกินกล้วยก็กิน
เหรอ กินได้เนาะ
กินได้แต่
ต้องผ่า
ให้แต่
น้อยๆ
ให้แต่กันตอนเย็น
เหรอ ถ้ากองนี้ได้เนาะแต่มันเละไป
ได้แต่ว่าตอนเย็น
มันเย็นนะพี่นะ
ปิดฝา อยู่กับเจ้าใหม่เจ้าใหม่ ขยายพันธุ์เร็วๆอ๋อ
ผมก็จะปิ้งเลยสามสามตัวคืนนี้เดี๋ยวหาพวกก่อน
<laughs>
ผมจะย่างเลย
นี่ เออ อากาศร้อนครับ
ไม่ได้นะพี่เนาะ
ภารกิจนี้เรียบร้อยฮะ นะเดี๋ยวเราก็จะขยายเปิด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 ออกหน่อยก็ได้เพราะว่า มันร้อน มันไม่หนีหรอกอยู่บ้านมันก็ไม่หนี เพราะมันอยู่ในบ่ออยู่แล้วเปิดอีกก็ได้ ให้ดีก็เปิดฝั่งในเพราะว่าฝั่งนอกฝนไม่สาดมั่ง เออ ให้ลมเย็นครับเออให้มันเลยเลย ตรงนี้หน่อย
โอเคครับ
เสร็จภารกิจกับ ช่างต้า
โอเคครับผม
เลี้ยงหนู เลี้ยงไก่ด้วย โอ้เขาท่าครับ คนบ้านนอกมาอยู่ในเมืองนะนี่
มา
สุดยอด
น้ำน้ำก็มีนะครับน้ำไฟพร้อม
น้ำมี ไฟพร้อมนะ
ครับ ต่อไปก็จะสร้าง
เลิกงานมาก็
หลังหนึ่ง
มาที่นี่เนาะลมเย็นนะครับ
ครับพอได้แก้อึ๊บอึ๊บ
กึบกึบอ่ะไป ครับ
โอเค ขอบคุณครับลูกพี่
ไป ขอให้เลี้ยงได้ ขยายพันธุ์เร็วเนาะแล้วเจอกันนะครับ กับคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ